องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีถวายพวงมาลาแด่พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายวัชรินทร์ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนผู้สูงอายุทุกชมรมในจังหวัดภูเก็ตและประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ทรงเป็นธิดาคนที่สามในพระชนกชูและพระชนนีคำตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทยเช่นทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว โครงการแม่ฟ้าหลวงโครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและโครงการมูลนิธิอื่นๆพระองค์ท่านทรงมีพระราชปณิธานประกอบด้วยคุณธรรมแห่งพระพุทธศาสนาทรงยึดมั่นในคุณค่าความเป็นมนุษย์ไม่คำนึงถึงชาติกำเนิดและสถานะพระราชหฤทัยแน่วแน่ในการช่วยเหลือประชาชนให้พ้นทุกข์และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็บังเกิดคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่ไพศาลแก่ประเทศชาติในด้านการศึกษาการแพทย์พยาบาลการสังคมสงเคราะห์การพัฒนาสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการยกระดับคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทที่ห่างไกลความเจริญเปรียบได้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระมารดาแห่งการสงเคราะห์ประเทศไทยซึ่งประสบนิกรชาวจังหวัดภูเก็ตล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ได้ทรงมีให้แก่ประสบนิกรชาวไทยพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนียังสถิตในดวงใจของปวงชนชาวไทยและทั่วโลกตลอดกาลสำหรับกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยตลอดจนเผยแผ่ผลงานด้านสังคมสงเคราะห์และพระราชกรณียกิจที่ควรค่าแก่การรำลึกถึงรวมทั้งให้ความสำคัญต่อผู้สูงอายุซึ่งเป็นปูชนียบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมตลอดมา